4 ข้อที่ไม่ควรทำเลยก่อนการวิ่งนะครับ มีอะไรกันบ้าง ตามมาชมกันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ X Journey Channel ครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยว ไว้ในที่เดียวกัน สำหรับวันนี้ครับอยากจะมาย้ำเตือนกับน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นักวิ่งทุกท่าน มือใหม่หัดวิ่งทุกท่านครับ มือใหม่ที่หัดวิ่งทุกท่านครับว่า 4 ข้อเนี่ยเป็นกฎเหล็กกฎหลักเลยว่าเราไม่ควรทำอะไรกันบ้างก่อนการวิ่งออกกำลังกายนะจ๊ะกฎเหล็กข้อแรกครับที่ไม่ควรทำเลยก่อนการวิ่งนะครับก็คือการกินการบริโภคอาหารที่มากจนเกินไป มันทำให้คุณจุกได้โอเคว่าเราอาจจะได้ยินบทความได้ยินใครหลายๆคนบอกว่า ก่อนการวิ่งมาราธอนเราจะต้องเพิ่มคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าการเพิ่มคาร์โบไฮเดรตตรงนั้นน่ะไม่ได้เพิ่มตอนก่อนคุณจะวิ่ง เขาเพิ่ม 2-3 วันที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเข้าใจผิด ถ้าใครเข้าใจผิดก็ทำความเข้าใจสมัยนะครับผม เขาเพิ่ม 2-3 วันที่แล้วเขาไม่ได้เพิ่มณตอนก่อนคุณวิ่งนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ก่อนคุณวิ่งเนี่ย อาจจะกินกล้วยหอม หรือขนมปัง1แผ่นอะไรประมาณอย่างนั้นกินแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ควรเป็นอาหารที่มื้อใหญ่จนแบบว่าโหอิ่มและจุกอะไรเลยประมาณอย่างนั้นมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของกาแฟ มันเป็นคาเฟอีนพอมันเป็นคาเฟอีนปุ๊บ พอเรากินเข้าไปสมมติช่วงเช้าใช่ไหมเรากินเข้าไปปุ๊บแล้วเราไปวิ่งอ่ะ มันก็จะทำให้หัวใจอ่ะ ทำงานเยอะขึ้นหัวใจการอัตราการเต้นของหัวใจ HR rate ของเราอ่ะมันก็จะสูงขึ้นด้วยพอ HR rate สูงขึ้นมันก็จะทำให้คุณเหนื่อยไวหัวใจมันจะเต้นเร็วขึ้น โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเรื่องการกินก็ สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับผมนะครับ เรื่องที่2ครับผมจะพูดถึงเรื่องการดื่มน้ำการดื่มน้ำมากเกินไป แล้วไปวิ่งมันทำให้คุณจุกได้เช่นกันการดื่มน้ำน้อยเกินไป มันจะทำให้ถ้าคุณวิ่งนานๆเนี่ย ร่างกายมันก็จะไม่มีน้ำออกมาใช้มันจะทำให้คุณเหนื่อยไวปากแห้งแล้วมันจะทำให้เกิดภาวะร่างกายขาดน้ำนะครับผมอันนี้สำคัญมากอาจจะสลบไปเลยก็ได้แต่แล้วทุกคนก็มีคำถามใช่ไหมว่าอ้าวดื่มมากไปก็ไม่ได้ดื่มน้อยไปก็ไม่ได้ แล้วควรจะดื่มเท่าไหร่ ให้คุณคิดอย่างนี้ละกันว่าโดยปกติแล้วร่างกายของคนเรา ต้องการการดื่มน้ำควรจะดื่มน้ำวันละ2ลิตรนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วพอถ้าเราวิ่งเนี่ยร่างกายมันก็จะต้องแบบว่าดูดซึมน้ำมาใช้ให้กับพลังงานที่หายไป ในการวิ่งใช่ไหมผมจะดื่มน้ำก่อนการวิ่งสัก เท่าไหร่ดี1 ใน 8ของลิตรอ่ะคือจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันไม่ใช่สาระหรอกผมอาจจะจิบ2จิบ3จิบอะไรก็ว่าไปแต่สาระมันอยู่ที่ว่าณขณะที่คุณวิ่งอ่ะควรจะจิบน้ำทุกๆ2กิโลจิบน้ำก็แบบวิ่งไป2กิโลปุ๊บแล้วก็จิบน้ำ1ทีวิ่งไป2กิโลปุ๊บแล้วจิบน้ำ1ทีอะไรประมาณอย่างนั้นผมว่ามันจะทำให้ดูเฟรชผมว่าร่างกายจะนำน้ำที่เราดื่มเข้าไปทุกๆ2กิโลเนี่ยมาทดแทนน้ำจากเหงื่อที่เสียไปได้นะครับ ข้อ3ครับ คือการไม่วอร์มอัพอันนี้ผมพูดโหค่อนข้างจะบ่อยมากบ่อยในทุกๆคลิปเลยการวอร์มอัพเป็นการกระทำที่ควรกระทำอย่างยิ่ง อย่าลืมวอร์มอัพเด็ดขาดก่อนการวิ่งนะครับผมเพราะว่ามือใหม่หัดวิ่งหลายคนครับลืมการวอร์มอัพ ท่าวอร์มอัพอะไรต่างๆก็ น่าจะมีหลายๆคลิปแล้วแหละลองไปหากันดูกันชมได้นะครับ วอร์มอัพเนี่ยมันเป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับร่างกายว่า เราพร้อมแล้วนะกล้ามเนื้อมัดต่างๆ เราพร้อมสำหรับการวิ่งแล้วนะครับ มันจะทำให้ ร่างกายเกิดความเขาเรียกอะไร flexibility การยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเวลาเราไปวิ่งจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้ เขาเรียกอะไรคลายความตึงอะไรได้นะครับผม แน่นอน มันจะไม่บาดเจ็บแน่นอนถ้าคุณวอร์มอัพก่อนการวิ่งข้อสุดท้ายครับคือข้อที่4นะครับผม คือการไม่ฟังเสียงของร่างกายตัวเอง หลายๆคน คือจริงๆแล้วผม แรกๆผมก็เป็นนะ กูวิ่งเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะแต่แบบว่าใจเรา แบบว่าเฮ้ยอยากวิ่งให้ถึงนะสมมติว่าตอนนี้เรากำลังหัด10โลอยู่ เราวิ่งได้ถึงกิโลที่8ละ โอ้ยเราเหนื่อยว่ะเราเหนื่อยมากเลย แล้วแบบเราฝืนวิ่งไปจนถึงกิโลที่10เนี่ยแบบ มันก็ เจ็บ ความเจ็บมันจะตามมาทันทีเลยเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกคือว่าคุณต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองว่า เราอะเหนื่อยแล้วนะ สมมุติว่าถ้าคุณวิ่งถึงกิโลที่ 8 ใช่ไหมแต่ใจคุณเนี่ยโอ้ยอยากวิ่งกิโลถึงกิโลที่ 10 มากเลย ให้ค่อยๆชะลอ ค่อยๆวิ่งชะลอชะลอชะลอไม่วิ่งด้วยความเร็วเดิม ถ้าเป็นไปได้นะก็เดินเลย ก็เดินให้ถึง 10 โลเอามันจะเป็นอะไรใช่ไหมวันหน้าถ้าร่างกายคุณพร้อมยังไงยังไงคุณก็วิ่งถึง 10 โลแน่นอนกระจอกจะตายนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากไว้ด้วยสำหรับ 4 ข้อที่เป็นกฎเหล็กเลยว่า นักวิ่งห้ามลืมนะครับผมไม่ควรทำเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ก็มากันสั้นๆเนาะก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ